สวัสดีผู้ชมครับ ผมชื่อจอช วันนี้ผมก็จะมา เล่าประวัติชีวิตของตัวเองนะครับ ผมเคยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักล่าฉลามครับ แล้วผมก็พยายามดั้นด้นจนได้เป็นนักล่าฉลามจริงๆครับ ตอนผมเริ่มแรกๆนะครับ ผมเคยคิดว่า อาวุธที่จัดการฉลามดีที่สุดก็คือ ปืนยิงลูกดอกอันนี้ที่ผมกำลังจับอยู่นะ แต่พออยู่ในนานๆไปผมก็ค้นพบแล้วว่า ไอการยิงแบบนี้ยิงแม่งอย่างเงี้ย ยิงเดี๋ยวไอสัตว์ไปไหนยิงอย่างเงี้ย คือมันตายช้ามากครับ แล้วผมก็ได้มารู้ตอนหลังว่ามันไร้ประโยชน์สิ้นดี เพียงคุณจับมีดขึ้นมาโอ้ยเหี้ยเจ็บ แล้วคุณก็เล็งไปที่บั้นท้ายของมันนะครับ แล้วก็ฟัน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 แม่ง ตายห่า อย่างง่ายครับแถมแถมแถม และหลังจากนั้นไม่นานผมก็ เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ เป็นเหมือนฤดูกาลล่าฉลามอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยไปสมัครเข้าร่วมครับ ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะได้ล่าฉลามร่วมกับ ทุกคนนะครับ และตอนนั้นเองผมก็เห็นภาพนี้ครับ เพื่อนๆกำลังฆ่ากันอย่างเมามัน ผมก็เลยแจกแม่งเลย นี่กูมาล่าฉลามหรือมาล่าคนด้วยกันเองเนี่ยไอ้สัตว์ยิง คุณจะอยู่รอดไม่ได้ ถ้าคุณใช้แค่ลูกดอกธรรมดาครับ ยิง หากคุณใช้ปืนลูกดอกธรรมดา คุณจะตายภายใน 5 นาที ดังนั้นอาวุธที่ผมแนะนำในการล่ามนุษย์ด้วยกันก็คือนี่เลยครับ มันเป็นปืนลูกดอกที่ยิงรัวได้นะครับ มายิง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  ยิงรัวได้แบบมันอะบอกเลย แต่บางทีถ้าโชคเข้าข้างคุณแล้วก็คุณก็จะได้กิน แบบไม่รู้ตัว ดูไอสัตว์ยิง ตายหาเองงงครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันเป็นเกมล่าฉลาม หรือล่าอะไรกันแน่ ก็ การเล่าประวัติชีวิตของผมก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้ บ๊ายบายครับ